ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ ນ້ອງ
สวัสดีพ่อพี่น้อง
ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ เอฟ
ลงใหม่บ่
ซี เบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสุขแล้วก็บ๊อบบี้เนาะ อ่าซึ่งมื้อนี้บ่าวสุขสิเข้าไปในเมืองพี่น้อง <coughs> เพื่อว่าอัน อ่าเอาเงินที่ เอฟ ซี ฝากมาเนาะทางลงทางท่าแล้วก็อ่าลงทั้งทั้งลงทั้งท่าแล้วก็เฮ็ดทางเนาะสิเอามาไว้เนาะพี่น้องเพราะว่าเอามาไว้เตรียมจ่ายให้เพิ่นเด้พี่น้องแล้วก็มื้อนี้หันมีแม่วิทางมินบุรีเนาะพี่น้องเพิ่นฝากเงินมาอีก ห้าพัน บาทเนาะพี่น้องสมทบทุน
ไอ้โดนขอในพันหนึ่ง
ลงทั้งท่าเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ
บ่มีพันบ่
งวดก่อนเพิ่น
ใส่น้ำมันในบักซุกสิ
ฝากมา ห้าพัน พี่น้องเนี่ยเพิ่นก็ฝากมาเพิ่มอีก ห้าพัน เนาะพอดีเป็นหมื่นหนึ่ง
สอง
แล้วก็งบเฮาก็พอดียังเหลือ
หก
สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิเอาเงินทั้ง สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทไปแลกเนาะว่าสิได้จักกีบเนาะพี่น้องเนาะถ้าติดตามเบิ่งว่าเงินไทยสอง สองหมื่นเจ็ดพัน บาทสิสิได้เท่าใดเนาะพี่น้องคันแลกเป็นเงินกีบช่วงนี้ก็โควิดหลายเนาะพี่น้องเอ้ยต่อไปก็ต้องป้องกันอีกไปบ่บี้กับบ่บี้สองคน
แล้วเก่าพัดนะ
ก็เก้าพัน <laughs> มีเงินเท่านี้เนาะไปไปเจอกันอยู่พุ่นพี่น้องไปเที่ยวหรอวะนี่โอ้มื้อนี้บ่ได้เสียค่าเรือวะมื้อนี้เจอเรือบักต้อยเนาะนี่เนาะพี่น้องก็คือทั้งท่าอย่างเงี้ยอยู่บ่ได้พี่น้องเขาใส่กันนอกนี่ก็คือทั้งท่าที่เฮาให้เพิ่นขุดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เฮาก็สิทาให้มันแห้งเนาะพี่น้องให้มันแห้งให้มันแจบแล้วก็จะรดน้ำให้มันแจบขึ้นหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะแล้วอ่าเฮาสิได้อ่าเอาเงินมาแล้วก็หาหาสั่งของอุปกรณ์มาแล้วก็ร่วมร่วมกันว่าสิเฮ็ดตอนใดอิหยังหั้นนะพี่น้องอาจสิเฮิงแน่เนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาไปเอาเงินมาก่อนพี่น้องไปแลกมาก่อนว่ามันสิได้เท่าใดถึกเท่าใดจักกีบจักบาทบ่พี่เป็นคนขับรถเนาะมื้อนี้ <laughs>
มันสู้อ่ะสิครับเองก็ได้นะหัวสิ
เปลี่ยนที่กันขับ
อือ
อืม
ไอ้สิครับเป็นบ่จักเรื่องใช้เรื่องเสือ
ไปเข้าไปเลย
อืม
มื้อนี้คือจะบ่ได้เสียค่าเรือนะเพราะว่าเจอเรือคำโตย
อุ้ยกระเจี๊ยบอ่ะ
บ่ได้เสียหรอกว่าติเสียนี่
ถามพี่
ขามึงถิ่มมันแล้ว <laughs> เอามันบ่อยากเห็นว่ะเออ
บ่ตัวเอง
ไปไป สิได้มีท่าลงสบายเลยพี่น้องบัดนี้นี่เด้ก็มาเบิ่งทางนี่ก็น่าจะได้เทแถวนี้แหละทั้งแท้ก็เทกันเจือนนำเนาะงบพอน่าจะอันนี้น่าจะพออยู่ดอกกันเจือนถ้าเบิ่งสร้างพุ่นเด้พี่น้องบ่สุกก็บ่แม่นสร้างเนาะจักเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดจั่งใดถ้าเบิ่งสร้างเพิ่นอ่าเพิ่นได้หาปรึกษาหารือกัน ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ້າຝັ່ງນີ້ເຮົາເຮົາຈະບໍ່ຈ້າງເພິ່ນຂຸດເນາະ ເຮົາຈະຂຸດເອງ ເພາະວ່າຖ້າມັນບໍ່ຊັນເດ້ຢູ່ນີ້ ມັນບໍ່ເນີນປານໃດ ມັນກໍຊິ ຮະ ກໍຊິຈືດມາທາງນີ້ເນາະ ເພາະວ່າມັນມີແຕ່ທາງຫຼວງຢູ່ບ່ອນນີ້ເນາະ ส่วนนี้เป็นดินส่วนบุคคลพี่น้อง
ว่าคนใดได้ตัว
ทางหลวงมีแต่แค่ห้องนี้เนาะ
ครัวยาวเด้อซะนี่
ยังคอยอย่าง
อันครัวยังว่ามันไป
ไปบ๊อบบี้เด้อสิให้เบิ่งบ๊อบบี้ อ่าเอารถขึ้นทางท่าพี่น้อง บ่ขึ้นบ่ปานใดเนาะหน้านี่ขนาดฝนนี่เออ ย้านอยู่เพราะว่ามันมื่น มันลื่น
อ้าวอีกก็บ่ได้บ่ต่อย
น้ำมันก็สิเบิดโอ้น้ำมันก็แพงแพง <laughs> แต่ก่อนเติมซาวพันนี่ไปกลับมาได้ปากเสบัดนี้เติมซาวพันไปกลับมาฮอดขีดแดงติ๊กตักติ๊กตัก ได้แล้วบ่โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิเอาเงินมาแลกเลยเนาะ เดี๋ยว <laughs> เราพร้อมมาฮอดปากเซเนาะบ่พี่เนาะ
อืมฮักหอยบางอย่าง
แล้วเราก็สิเอาเงินมาแลกเราสิถามเพิ่นก่อนเนาะว่า อ่า หนึ่งหนึ่งบาทหนึ่งบาทเท่ากับจักกีบเนาะ
หนึ่งบาทบ่ได้หนึ่งพันบาท
เออหนึ่งบาทมันก็เท่ากับจักกีบหั้นนะแล้วมันก็สิแลกเราสิแลกเบิดนี่แหละ
โอ้
ทั้งหมดนี่หนึ่งหมื่นสามพันบาทเนาะพี่น้องแต่ว่า บ่าวสุกสิโอนให้เพิ่นนำเอาเนาะเพราะว่ามันมันมีเงินอยู่ในบัญชีเด้ซุมที่เพิ่นโอนมา
อืม
เงินบาทเบิดเนาะ แม่แลกเงินแหน่ บาทหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย บาทหนึ่งเท่ากับสาม สามร้อยห้าสิบเอ็ดกีบเนาะ ขอเลขบัญชีเด้อสิโอนเพิ่มมา
บาทให้ข่อยวะ
โดย อ๋อโดยโดย เอาแลกไปแต่หนึ่งหมื่นสองพันบาทเนาะ
สิบสองเด้อ
โดย เป็นหนึ่งเด้อ เราต้องโอนเพิ่มอีก เราต้องโอนเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเนาะ เพราะว่าเงินเราหั้นสองหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะพี่น้องแล้วก็ บ่าวสุกสิแลกของงบที่
หนึ่งห้าแปด
งบที่เอาไปเฮ็ด หนทางนำเนาะที่เพิ่นฝากมาแต่ว่าเราบ่ทันได้แจ้งเนาะว่ามีเท่าใด เราสิโอนเลยพี่น้อง ครับ แค่
เนี่ยให้เราเบิ่งดิ
เป็น สามหมื่นหนึ่งพันแม่นบ่
สองกับสิบเก้า
เป็น
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดสามหมื่นหนึ่งพันบาทเนาะเราสิแลกเอาเป็นเงินกีบเลย อ่าหนึ่งบาทเท่ากับสามร้อยห้าสิบเอ็ดกีบเนาะ สามหมื่นหนึ่งพันมันก็เท่ากับ สิบล้านแปดแสนแปดสิบเอ็ดพันกีบเนาะ เราก็ถ้าเอาเงินเนาะพี่น้องบัดนี้
อืม
ถ้าเพิ่นนำเงินมาให้ แล้วนี่เราสิไปไสบ่บิเราเราสิบ่แวะไปแวะหม้องหลายหลายเนาะพี่น้องเพราะว่า
เมื่อเลย
เราย้านโควิดเนาะโควิดมันหลายหลาย
อืม
หลังมือ
บ่นะบ่ทันจับอีสัง
อ้าว ย้านเด้ ไปเบิ่งเพิ่นสินับ เพิ่นสินับให้ นี่คือสิบล้านเนาะ ร้อยบาท
สิบล้านนะบ่ฮะ
เออ
นับติ
นะแต่มานับอีกเป็นบ้าบ่เพิ่นนับอีกแล้ว บ่ได้ครบเนาะ เดี๋ยวเราก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด แปดแสนห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดพันกีบโอ้พอดีครบพี่น้องไปแปดแสนแปดสิบเอ็ดพันกีบพอดีครบ
แปดแสน
ปะ
ไป
อืมหลังจากนี้เราก็สิพาบ๊อบบี้ไปกินอิหยัง ไปซื้ออันนั้นแล้วก็สิเมือเลยเนาะเพราะว่า
อืม ซื้อของซื้อหยังแล้วก็สิเมื่อ
เออ เพราะว่าอยู่เรือนบ่มีของกินต้องเข้าตลาดอีกบ่เข้าได้ตลาดตอนนี้เข้าบ่
เขาน้องหอย
กล้าเข้าบ่
เขาน้องหอย
ไปเดี๋ยวไปตัดสินใจอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะเราฟ้าวไปฟ้าวมาเนาะบ๊อบบี้เนาะ
อืม
ไปแลกเงินแล้วก็ขี่รถมาเลยพี่น้อง อันนั้นพี่น้องเอ้ยน้ำมันอยู่ลาวแพงแพงน้ำมันอยู่ไทยก็แพงอยู่บ่
ตอนไปเช้าพัด
อยู่เอออยู่ต่างประเทศนั่นแพงคือกันอยู่บ่พี่น้อง แต่ข่าวว่าแพงทุกประเทศเนาะเพราะว่ามันอิหยังแหละก็บ่รู้คือกันเขาบ่ส่งออกเนาะ แล้วน้ำมันมันขาดหั้นนะน้ำมันมันก็ขึ้นเนาะ อ่ามื้อนี้ก็เงินลาวก็เฟ้อแรงเนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้เนาะบ๊อบบี้เนาะ
เออเจอแฮะ
เออเงินลาวแต่กี้หั้นหนึ่งพันบาทได้สองแสนห้าสิบพันกีบ มาเดี๋ยวนี้ได้สามแสนห้าสิบพันกีบแล้วเนาะบ๊อบบี้เนาะ
อืม
เพิ่มขึ้นตั้งอ่าห้าแสนหนึ่ง พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเมื่อฮอดเรือนเนาะพี่น้องบ่าวสุขสิเว้าอีกเนาะจักหน่อย
นิดนึง
อืมมื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องไปเบิ่งว่าเงินสาม สามหมื่นหนึ่งพันบาท แลกเป็นเงินกีบได้จักกีบเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็สิรู้ ได้รู้เนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวหาซุกกลัวกูเสริมดังคือสิงามเนาะหวานเราเห็นดังกูก็งามเนาะ
ไป อิหยัง ลุย
ไป
นะคือจริงๆ รู้สึกว่าท่ากว้างเนาะบ่บี้เนาะ
อืม
พี่น้องรู้สึกว่าท่ากว้างขึ้น <laughs> แล้วก็คือท่าอันนี้แน่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนบัดเทปูนแล้วเนาะมันจะเป็นจั่งใด
มึงมาต่อยกูนี่
ต้อยบ่มันสิขุด
แต่กูเนี่ยเรียกว่าโคตร
มื้อนี้เราก็ข้ามเรือฟรีไปสองเที่ยวเนาะ
ว่าให้ตีอย่าทำไปว่าไปนั่งว่าให้กันได้เลย
เออบ่เว้าให้ติจักหน่อยว่าโอ้ อ๋อนี่เห็นว่าเป็นหมู่ก็ข้ามฟรีบ่ได้เดะเห็นว่าเนาะ บ่เว้าบ่เว้าลับหลังติ
แม่งขามพี่แหละ
<laughs>
อุ้ยอย่าต่ออย่าต่อ
เอาคนง่ายให้ขามพี่เลย เดี๋ยวภาษาสองคนยังให้ครับ
เอาบ่บี้ถ่ายให้แหน่
เอามา
อ่ะ
ตัวจับมาเนี่ย
ซื้อได้บ่อ่ะ ไป ถ่ายดีๆที่โดกูกดแต่ได้ฮะเออเป็นเป็นเรื่องแบบกูไปตัดเอา
ฝากคนเตี้ย เอา ขึ้นมาซะ โอ้ยขึ้นมาตัวเอง
อ่าพี่ชุด พันเก้าพันหอดปากเซ็เนาะบอก
เออ สามสิบห้าพัน
มื้ออื่นน่ะไปอีกเนาะ
เออ
อิหยังตู้ตู้กลืนนั่นน่ะตู้กลืนวัด เอ ที เอ็ม ยังถึง
เอ้าวันไหนมา มาใช้ผล
มาจากปากเซ่เฮ้ย
ฮะ
ปากเซ่
จะบักซี่
อืม
อืม
เมื่อไหร่ว่าแบบนี้
เมื่อแล้ว
เออ
เอาเอาซุกเนี่ยติ
บอกเอาแล้วที่ว่าสิเมื่อนะ
กันเด้อ
บอกเอาที่
สบายดีเด้อพี่น้อง กล้องนอกกล้องวะนี่
<laughs> เออ
จริงเอาคือบอกน้ำอ่าวบอกแน่ เป็นยังคือตาย
อยากนอนบ่จัก
เป็นยังคือหาย
นกเนี่ย
ดม
เดี๋ยว
งอแงเด้อไอ้บ่ได้นอนเว้น
มาก่อนมันนี่
ไป
เออเออเข้าใจด้วยหนูฮะ เดี๋ยวขึ้นท่านี้แล้ว อืม
อืม ไป
เขาเจ้าบ่ได้เหยียบให้บ่แม่นเขาเจ้ามาถมซ้ำนี่บ่
เมื่อก่อน
เมื่อวะ
<laughs>
<laughs>
ไปปานเมื่อ
เมื่อก็เด้อแซ่บปานเด้อ
เอาสุก
ปิดเอาติ สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอ่าก่อนอื่นหมดเนาะบ่าวสุกกะ อยากขอขอบคุณแม่วิทางอันมินบุรีเนาะพี่น้องที่เพิ่นอ่าฝากมาสมทบอีก ห้าพัน บาทเนาะพี่น้อง ຊຸດກ່ອນຫັ້ນເພິ່ນຝາກມາຫ້າພັນເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເຫັນວ່າຂຸດທາງທາກອັນນັ້ນຫັ້ນນະ ຢ້ານງົບມັນບໍ່ພໍ ແມ່ເພິ່ນກໍວ່າ ເພິ່ນກໍຝາກມາອີກຫ້າພັນບາດເນາະ ກໍຂອບຄຸນເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ລ່ຳລວຍລ່ຳລວຍເດີ້ ກໍເງິນເຮົາກໍລວມເບິດເປັນ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทเนาะพี่น้องเนาะ ອ່າ ເຮົາຈະບໍ່ນັບເງິນທີ່ວ່າຈ່າຍອັນຄ່າອັນນັ້ນໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າ ອ່າ เอฟ ซี ຂອງປີໃໝ່ຈ່າຍນະ ຈ່າຍໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ບ່າວສຸກຊິລວມແຕ່ เอฟ ซี ຂອງບ່າວສຸກເນາະ ຄື สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทเนาะพี่น้อง ບ່າວສຸກໄປແລກເປັນເງິນມາມື້ນີ້ກໍຄືເງິນ สามหมื่นหนึ่งพัน ຖ້າຖ້າງົງວ່າຄືເປັນ สามหมื่นหนึ่งพัน ກໍເງິນອັນນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ເງິນທີ່ບ່າວສຸກເພີ່ມໃສ່ມັນເປັນເງິນຂອງອ່າຫົນທາງເນາະ ບ່າວສຸກຊິແຍກເປັນຄລິບຕ່າງພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍເງິນ สองหมื่น สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทนี่มันสิຖືກເປັນຈັກກີບເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍເອົາ สองหมื่น สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ມາຄູນໃຫ້ สามห้าหนึ่ง ເນາະພີ່ນ້ອງ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ມັນກໍເທົ່າກັບ ເກົ້າແສນ ເອີຍ เก้าล้านห้าแสนแปดสิบสองพัน กีบเนาะพี่น้อง ບ່າວສຸກก็ຊິ ອ່າ ແຈ້ງອີກທີຫຼັງເນາະພີ່ນ້ອງວ່າຊິໃຊ້ຈ່າຍຫຍັງແດ່ ໃຊ້ຈ່າຍອິຫຍັງໄປແດ່ໃນອັນ เก้าล้าน เก้าล้านห้าแสนแปดสิบสองพัน กีบเนาะ ຫຼືວ່າເງິນ สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทเนาะพี่น้อง ບ່າວສຸກຈະແຈ້ງເປັນສອງສະກຸນເງິນນີ້ເດີ້ ຄືຈະສະກຸນເງິນກີບກັບເງິນບາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າຖືກເທົ່າໃດ ຈ່າຍໄປເທົ່າໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຝາກຕິດຕາມຮັບຊົມທຸກຄລິບເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຄັນບໍ່ຢາກພາດ ເພາະວ່າເລື່ອງເງິນເງິນທອງທອງເນາະ ບ່າວສຸກກໍຢາກແຈ້ງໃຫ້ມັນແຈ້ງໆຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຜູ້ເພິ່ນໃຫ້ເງິນມາກໍຢາກໃຫ້ເພິ່ນສະບາຍໃຈເນາະ ດຽວ ອ່າ ເຮົາບໍ່ຢາກໃຫ້ຄິດວ່າ ອ່າ ເງິນຕົວນັ້ນມັນໃຊ້ໄປຈັ່ງໃດຫຍັງຈັ່ງໃດຫັ້ນນະ ເຮົາຈະແຈ້ງໃຫ້ມັນລະອຽດເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍເຝົ້າຕິດຕາມຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງວ່າເພິ່ນຊິເຮັດຕອນໃດ ອ່າ ພວກບ່າວສຸກນີ້ແຫຼະວ່າຊິເຮັດຕອນໃດເນາະ ດຽວຊິຖາມຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກ່ອນ ເພາະວ່າຫາກໍໄດ້ເງິນມາຫັ້ນນະ ບ່າວສຸກຫາກໍໄດ້ເງິນມາແບບ ອັນນີ້ໄວ້ຈ່າຍໃຊ້ຈ່າຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ເກີນໃນມື້ໜຶ່ງສອງມື້ດອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຝາກຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ກ່ອນອື່ນໝົດກໍຂອບຄຸນເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນເນາະທີ່ຝາກເງິນມາ ອ່າ ລວມທັງໝົດ ອ່າ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ ຂອບໃຈເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ ບ່າວສຸກກໍຊິທຳເຕັມທີ່ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອໃຫ້ ອ່າ ບ້ານຂອງບ່າວສຸກເອງເນາະ ໃຫ້ມັນມີການທ່ຽວແບບສະດວກສະບາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວສຸກກໍດີໃຈນຳຊາວບ້ານຫຼາຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍໄດ້ປະໂຫຍດເບິດສຸຄົນເນາະ ໄດ້ເບິດທົ່ວບ້ານເນາະ ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ໄດ້ປະໂຫຍດແຕ່ບ່າວສຸກຄົນດຽວດອກ ບ່າວສຸກກໍ คันชาวบ้านอื่นก็ได้เที่ยวนำบ้านข้างบ้าน <laughs> บ้านใกล้ๆนี่เนาะพี่น้องขออภัยเด้อพี่น้องเว้าเก้อๆกะๆบ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นก็มีเวียกมาทางนี้เพิ่นก็มาข้ามสำบายเนาะคือฤดูฝนคันเพิ่นมาเพิ่นก็เออบ่ย้านแบบว่าท่าเซมื่นท่าเซมื่นหั้นนะคือยามฝนแต่ละเทื่อเพิ่นมีแต่แบบว่าเออไปไสก็ยากข้ามเซมันยากเนาะพี่น้องเพราะว่าเวลาฝนตกแล้วมันขี้ดินตมหั้นนะมันก็มื่นเนาะพี่น้องจั่งใดก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเนาะที่อ่าให้ความไว้เนื้อเชื่อใจทางบ่าวสุขมาเนาะพี่น้องเนาะแต่คลิปนี้บ่าวสุขก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะคลิปนี้ก็ได้รู้ถึงอ่าเรตเงินว่าสามหมื่นหนึ่งพันบาทแลกเป็นเงินกีบได้เท่าใดแล้วก็แจ้งทางอัน เอฟ ซี ผู้เพิ่นฝากเงินมาเนาะว่าเอออัปเดตไปนำว่าเวียกงานฮอดไสแล้วพี่น้อง <coughs> ถ้าไผอยากรู้อันว่าเรตเงินมันเท่าใดเท่าใดเนาะพี่น้องให้เอาถ้าอยากรู้ว่าเงินบาทหนึ่งพันบาทเท่ากับจักกีบหั้นนะให้เราเข้าเบิ่งใน Google เนาะเพราะว่ามันสิมีอัตราแลกเปลี่ยนปรับขึ้นปรับลงทุกๆมื้อหั้นนะพี่น้องเราก็ลองเอามาคูณเบิ่งหนึ่งพันบาทถ้าอยากรู้ว่าเงินกีบเท่านั้นกีบเท่ากับจักบาทเราก็เอาสมมุติว่าหนึ่งล้านกีบเราก็เอามาหารให้อ่าสามห้าหนึ่งคือมื้อนี้เนาะมันก็จะเท่ากับเงินบาทเนาะพี่น้องก็สิมีส่ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะคันผู้ใดบ่เข้าใจก็ลองลองพิมพ์เข้าใน Google ก็ได้มันจะง่ายเพราะว่าคันเราอยากรู้หนึ่งพันบาทเท่ากับกี่กีบเราก็พิมพ์เข้ามันก็จะบอกเลยเนาะพี่น้องก็คลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องบ่าวสุขเว้าบทไปวกไปวนมาอยู่ขออภัยเด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย